เครื่องบรรจุครีม เครื่องบรรจุของเหลว เครื่องบรรจุเจลนะครับ มีสินค้าพร้อมส่งสี่ตัวนะครับ เป็นรุ่นเดิมนะครับ สี่ตัวนะครับ มีสินค้าพร้อมส่งได้ทันทีนะครับ ก็สนใจสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ตอนนี้ยังมีสินค้าพร้อมส่ง ถ้าท่านไหนได้ใช้เพิ่มเติมนะครับ สามารถสั่งได้เลยครับ ไม่สะดวกมารับ สามารถจัดส่งทางนิ่มเอ็กเพรสได้นะครับ ค่าส่ง สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่า เป็นรุ่นเดิมนะครับ รุ่นเดิม อ่า หัว หัว บรรจุนะครับ หัว มันมีให้สองหัวนะครับ คือ หัวที่ติดมากับเครื่องหนึ่งหัว แล้วก็ เอ่อ มีหัวให้เปลี่ยนอีกหนึ่งหัวนะครับ หัวที่ติดมากับเครื่องเป็นหัว แปด มิลนะครับ หัวที่จะให้เปลี่ยนเป็นหัว ห้า มิลนะครับ ตัวนี้เป็น แปด มิลครึ่ง อันนี้ ห้า มิลนะครับ เพราะฉะนั้นมีให้สองหัวนะครับ มีลูกยาง มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ก็ยังมีสินค้าพร้อมส่งนะครับ ท่านไหนที่ต้องการใช้ก็สามารถสั่งไปได้เลยนะครับ ยังมีสินค้าอยู่นะครับ ก็โทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ครับ เป็นสินค้าใหม่นะฮะ แกะกล่องเพิ่งเข้ามาถึงนะครับ พร้อมก็ว่ากันมาเลยนะครับ บรรจุครีม บรรจุครีม บรรจุของเหลวได้หมดเลยนะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับ ตั้งได้ว่าเราจะเอาเยอะน้อยขนาดไหนนะฮะ ตั้งตรงตัวนี้นะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ ตั้งได้ เช็ดล้างทำความสะอาดก็ใช้งานได้นานนะครับ อยู่ที่เราดูแลรักษานะครับ ตอนนี้มีสินค้าพร้อมส่งนะครับ ถ้าท่านไหนได้ใช้ด่วนเลยนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ อ้าว อีกทีหนึ่ง เบอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เบอร์โทรผมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวหมุนมาให้ให้เห็นชัดๆ เออ หมุนมา หมุนมา อ่า เบอร์อยู่ตรงนี้นะครับ มีอะไรโทรมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ยังมีสินค้านะครับ ถ้าช้าอดหมด นะครับ